มีนี่นะ
อืมเฮ็ดอย่างนี้แหละ
เออโอ้ย
อ่า อุ๊ย แก เออค่ะตัวเฮ็ดเคมีแล้วยัง
ยังอยู่
เออสั่นมื้อนี้เฮาเฮ็ดเนาะ เดี๋ยวสั่นเฮาไปของน้ำก่อน
โอเคจ้า เอ้า งานห้องก็ครบตัวละ เอาคืนติ๊กดีกว่า ปวดเหี่ยวเว้ย
ค่ะตัวยืมคณิตเฮาไปหลอกตัวเฮ็ดแล้วยัง
เฮาตรวจแล้วก็ครบซุงานเดะล่ะบ่ได้ค้างหยัง
แล้วโตคืนเฮายัง
คืนแล้วจ้า
อยู่ไส
คือจั่งเฮาคืนแล้วอยู่ในกระเป๋านี่เดะ เห็นยัง
เอ้า เอาค่ะตัวยืมสมุนเฮาแล้วตัวก็เฮ็ดแนวนี้
ฮะเฮ็ดหยัง เฮาบ่ได้เฮ็ดเดะติ๊ก อีกอย่างเฮาคืนโตมันก็ยังดีๆอยู่
คือในสภาพแบบนี้บ่
เฮาคืนโตโดนแล้วติ๊ก อีกอย่างไผเฮ็ดขาดเฮาก็บ่รู้
บ่ต้องดอกค่ะโตล่ะเฮ็ดถ้าโตบ่เฮ็ดล่ะไผสิเฮ็ดล่ะ
เอาติ๊กโตคิดว่าเราเป็นคนเฮ็ดบ่ทั้งที่เราคืนโตก็ยังสภาพดีอยู่
อย่ามาตอแหลค่ะโตอิจฉาเฮาแม่นบ่โตเลยเฮ็ดแนวนี้ที่ผ่านมาเฮาเรียนเก่งกว่าโตโตเลยบ่พอใจแม่นบ่
แล้วแต่โตเถอะติ๊ก เฮาว่าเราบ่ได้เฮ็ดโตก็บ่เชื่อ เราบ่คิดเลยว่าโตสิคิดแนวนี้
อิจฉากันติน้อ
เป็นหยังล่ะติ๊ก
ก็ค่ามันยื่นสมุดเฮาไป แล้วมันก็เฮ็ดขาดแล้วมันก็เอามาคืน
เอ้า มันคือเป็นคนแนวนี้ เฮาว่าแล้วคันบ่จริงใจกับโต
อือเฮาก็ว่าซั้นล่ะ อุตส่าห์ไว้ใจมาตลอด อีกอย่างเราก็เป็นหมู่สนิทกัน มีหยังก็ให้กันยืมตลอด คือมาเฮ็ดแบบนี้วะ
คันมันก็นิสัยเสียแรงเนาะ
คือว่าล่ะเนาะ คนมันอิจฉา
เฮาก็ว่าซั้นล่ะ เพราะว่าโตนั้นเรียนเก่งกว่ามัน โตนั้นได้ที่หนึ่งมาตลอด ส่วนคาดมันได้แต่ที่สอง ธรรมดาล่ะคนมันสิอิจฉา
บ่คิดเลยว่าข้าสิเป็นคนแนวนี้
สู้สู้เพื่อน เดี๋ยวเราลองไปคุยนำมันให้
ขอบคุณเด้อจิ๊บ โตล่ะหมู่แท้
อืม
มาหยังจิ๊บ
ขาด โตเฮ็ดสมุดติ๊กมันขาดบ่ เห็นติ๊กมันว่า
เฮาสิเฮ็ดไปเพื่อหยัง เฮาก็คืนไปโดนแล้ว แถมมันก็บ่ได้ขาดอีก
เออเนาะ เราก็เชื่อโตเดะขาด แต่ว่าติ๊กนั่นมันว่าโต
ว่าหยัง
เราบอกบ่ได้ดอก ย้านหมู่ผิดกัน
บอกมาโลดจิ๊บ
โตอย่าไปบอกติ๊กใดว่าเราบอกโต
อืม ว่ามาโลด
ติ๊กนั่นมันบอกว่าโตนั่นขี้อิจฉา ปึกก็ปึก เรียนก็บ่สู้มัน
ฮะ มันเว้าแบบนั้นเลยบ่ พอแล้ว เฮาสิตัดขาดกับติ๊ก บ่คิดเลยว่ามันสิเว้าแบบนี้
เออเนาะ เป็นหมู่กันมาแต่โดนแท้ๆ เดี๋ยวเรามาเด้อ สู้สู้ คนแบบนี้บ่ควรอยู่ในชีวิตเรา
ขอบคุณเด้อจิ๊บที่โตเข้าใจเรา
อืม
จิ๊บ ขามันว่าจั่งใด
เฮ้ย เราบ่คิดเลยว่าคาดมันสิเป็นคนแบบนี้
มันว่าหยัง
คาดมันว่า
ว่า
เราบ่กล้าบอกอะ ย้านโตผิดกัน
เว้ามาโลดจิ๊บ
บอกก็ได้ แต่ว่าโตอย่าไปบอกคาดเดะว่าเราบอก
เออ โอเค
คาดมันบอกว่าโตนั่นปึกกว่ามัน เอาแต่ใจ นิสัยเด็กน้อย
ฮะ มันหลอกขนาดนี้เลยบ่
อืม
เฮาพอล่ะกับคนแนวนี้ เป็นหมู่กันมาตั้งโดนเพิ่งรู้ธาตุแท้
เนาะ เราว่าคาดมันก็ชั่วอีหลีล่ะ
ส่างมันเถาะ จิ๊บเป็นหยัง
บ่เป็นหยัง เราเจ็บคอซื่อซื่อ เดี๋ยวเรามาเด้อ
เอ้าติ๊ก เป็นหยังคือเศร้าๆแท้
บ่ได้เป็นหยังดอก
เออติ๊ก กูเห็นอีจิมเอาสมุดสีเขียวๆของมึงนั่นไปเฮ็ดอิหยังดอก แล้วก็เอาไปใส่กระเป๋าไว้
เล่มนี้บ่เจ
เออแม่นเล่มนี้ล่ะ ว่าแต่มันคือขาด
เฮารู้ละว่าไผเฮ็ด
อีจิ๊บแท้ๆเลย
แม่นตอนนี้เราผิดกันกับขาด เพราะคือว่าขาดเป็นคนเฮ็ดเราเลยไปด่ามัน
ฟ้าวไปเคลียร์กันให้เข้าใจแหม
ขอบคุณเด้อเจ ขาด ขาด ฟังเราก่อน
ฟังหยังล่ะติ๊ก เฮามันปึก การเรียนก็บ่ส่ำโต แถมเฮาขี้อิจฉาอีก โตว่าเองบ่แม่นบ่
ฮะ เราบ่ได้ว่าโตปึกเลยเดะขาด
แล้วไผสิว่า จิ๊บบอกเฮาเบิดแล้วล่ะ
เดี๋ยวเด้อค่ะ จิ๊บมันก็บอกเราล่ะว่าโตน่ะว่าเราเอาแต่ใจ นิสัยเด็กน้อย แถมปึกกว่าโต
มั่วแล้ว เฮาบ่ทันได้เว้าอยู่
เราก็บ่ได้เว้า เราขอโทษเรื่องสมุดเด้อ แล้วเราก็รู้แล้วว่าไผเฮ็ด
ไผ
ก็จิ๊บเพื่อนรักไง
บอกแล้วว่าเฮาคืนก่อนหน้านั้นอีก
เราขอโทษเด้อค่ะ
อืม บ่เป็นหยังดอก เฮาให้อภัยได้เสมอล่ะ
แล้วสิเฮ็ดจั่งใดกับจิ๊บดี
บ่ต้องเฮ็ดหยังดอก เซาๆกับคนแนวนี้
เราเซาเว้ากับอีจิ๊บบ่
อืม ดีคือกัน มาเฮ็ดให้หมู่แตกหัก
เอ้า มันดีกันแล้วบ่วะ ติ๊กขาด เราดีใจเด้อที่พวกโตดีกันแล้ว สิมาคือเด้อพวกปึก
มึงอะล่ะปึก